อยากรับทุกหมวกเกินไปแล้ว
อ๋อไม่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 แค่พูดคุยพูดคุยพูดคุย
คุณอยู่
โอเค
อยู่ได้ ไม่อยู่ได้
ตอนนี้ค่ะพูดถึงเรื่องนี้หน่อย
ได้เลยค่ะ ค่ะก็สำหรับ The Boy Next World Series นะคะคนละกาลเวลาค่ะ ก็เป็นเรื่องใหม่ล่าสุดของ Be My Why เลยค่ะ เป็นครั้งแรกที่ Be My Why ได้มีการทำซีรีส์เกี่ยวกับ แฟนตาซีเนาะมีความแบบว่าโรแมนติกแฟนตาซีแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามกัน เพราะว่าเรื่องเนี้ยพวกเราตั้งใจกันมากๆเลยค่ะ
มันต่างจากเรื่องที่เราเคยทำมายังไงบ้างคะ
โอ้ต่างเยอะมากเลยค่ะ เพราะที่ผ่านมาเราจะทำเป็นความรักเนื้อความรักล้วนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็น romantic comedy ซะส่วนใหญ่ แต่รอบเนี้ยมันแตะกลิ่นแฟนตาซีที่ชัดมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยทำงานกันหนักหน่วงมากๆในช่วง 5 เดือนนี้ แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องแรกนะเรื่องที่ 2 นับจาก Don't Say No มั้งคะที่เราทำงานกันหนักขนาดนี้แต่ตอนนั้นน่ะเราติดโควิด แต่เรื่องเนี้ยเราติดการอะไรหลาย ๆ อย่างจนเราต้องถ่ายทำต่อเนื่องกันมา 5 เดือนเต็มเลยค่ะ
เห็นรอบนี้เรามีผู้ช่วยมาด้วย
อุ้ยจะว่าเป็นผู้ช่วยหรือยังไงดีคะนี่คนสำคัญเลยค่ะ ก็เป็นพี่เจมส์ค่ะ ก็เป็นผู้กำกับของเรื่องนี้ค่ะ จริงๆแล้วอันเนี้ยผู้กำกับหลักเมย์เป็นเสริมมากกว่าใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยากจะให้พี่เจมส์แบบแนะนำตัวหน่อยให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ
ก็สวัสดีครับเจมส์ชันพิสิทธิ์นะครับผมก็เป็นผู้กำกับเรื่อง The Boy Next World
อยากให้เล่าถึงการทำงานหน่อยค่ะ
เรื่องนี้ใช้พลังมากเลย
ใช้พลังหนักมาก
ครับด้วยความที่มันเป็น ซีรีส์ที่มันมีความ surreal หน่อยๆแล้วก็ มันก็ยังมีความ romantic comedy ของมันอยู่อะไรเงี้ย มันก็จะมีทั้งการ design scene design มุมกล้องหรือแบบว่าอะไรต่างๆเทคนิคต่างๆที่เอามาช่วยใช้ในการเล่าจะไม่ได้เป็นการเล่าปกติทั่วไปแล้วมันก็อาจจะต้องมีการคุยกันที่มากขึ้นมีการใช้พลังงานในการที่โอเคแต่ละทีมต้องทำงานกันหนักขึ้นอะไรเงี้ยแล้วรวมทั้งนักแสดงด้วยที่จะต้องแบบ ลุยกับบทที่มันเหนือจริงขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ย
แล้วทำไมต้องเป็นบอสกับโนอึลสำหรับแฟนตาซีเรื่องแรกของไมวาย
อุ้ยจริงๆแล้วต้องบอกก่อนค่ะว่าตอนที่เรื่องจะเลือกมาทำอะค่ะเรื่อง The Boy อะค่ะพอดึง The Boy ขึ้นมาทำอะคู่แรกที่นึกถึงคือคู่นี้ ก็เลยอยากจะให้เขาสองคนมาคนรับบทบาทเซอร์รัสกับผู้กัน ซึ่งอันเนี้ยเป็นตัวละครที่แตกต่างจากพายุกับเรนแน่นอนมากๆ ตัวละครแบบมีความซับซ้อนมากกว่า มีความลึกมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ผู้กันก็เจอบทที่หนักหน่วงไปมากๆเลยสำหรับเรื่องนี้ค่ะ
ใช่ครับ ก็เรียกได้ว่า ตอนผมเห็นบทที่ส่งมาครั้งแรกผมถึงกับฮะอย่างนี้เลยอะเพราะว่าแบบตอนเป็นเรนเราจะบทไม่ได้ยาวขนาดนี้เนาะพอเจอบทเรื่อง อ๋อเจอบทเรื่องนี้เข้าไปอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแต่มันท้าทายนะผมรู้สึกว่าแบบว่าด้วยความที่มัน layer ของตัวละครมันหลายชั้นกว่า แล้วก็ด้วยความยากของตัวละครด้วยบทด้วยผมเลยรู้สึกว่ามันเป็นการเก็บชั่วโมงบินที่ดีมากๆเลยของการเป็นนักแสดง
แล้วพอนะคะต่างจากพี่พายุยังไง
อืม
อ๋อคือถามว่าต่างไหมใช่ไหมฮะคือพี่พายุเนี่ยคือผมรู้สึกว่า อันนั้นเนี่ยเขาจะมีแบบ เป็นเหมือน character เดียวด้วยที่เราเล่นเนาะแต่ว่าพอเป็นเซอร์รัสเนี่ยด้วยความที่ เขาเป็นคนเย็นชาเราก็ต้องไปเหมือนแบบ ไปเรียนรู้ว่าการที่กว่าจะมาเป็นคนเย็นชาได้เขาต้องเจออะไรมาบ้างเขาต้องผ่านอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าเราต้องเล่นไปเป็นเขาเนาะแล้วก็สิ่งที่ยากขึ้นมาคือมีหลาย character ในเรื่องเดียวด้วยใช่ครับอันนี้ก็
อย่างที่เราเห็นในตัวอย่างเมื่อกี้มีขาวกับดำ
ยากมาก ใช่ใช่ครับผม
spoil ให้เรานิดนึงได้ไหมคะ
โอ้
โอ้มากกว่าขาวกับดำอีกค่ะเราไม่ได้มีแค่ขาวกับดำเรายังมีอีกมากมายหลายอย่างที่เรายังไม่นำเสนอมาค่ะคือจริงๆต้องบอกว่าเรื่องเนี้ยบอสเจอ
โอ้ โอ้ ใช่ใช่ครับ
character หนักมากน่าจะโอ้
โอ้
หก
หก
ถึงไหมนะ6-7 character ใช
ใช่แต่ว่าห่ลักๆเลยก็
สามประมาณสามใช
ประมาณสาม ที่เห็น่ ในตัว เจอเมื่อตัว trailer เมื่อกี้ครับผมก็จะมีเหมือนจะมี
trailer ใช่
character หนึ่งที่มัดผมด้วย
อื
ใช่
ม
ก็ทุกคนก็น่าจะลุ้นไปว่าแต่ละ character เนี่ยมันจะต่างกันยังไงไงก็ฝาก เอาตัวช่วยเอาช่วยเซอร์รัสด้วยนะครับผมพูดไม่ถูกเอาใจช่วย
เอาใจช่วยเซอร์รัสด้วยนะคะ
เซอร์รัสด้วยนะครับ
อันนี้คืออาการตอนที่น้องเล่นหลาย character ในวันเดียวค่ะ
เริ่ม
ก็จะเริ่มแบบว่าเอ๊ะวันนี้ตอนนี้ผม character ไหนนะไม่แน่ใจเหมือนกัน
มันยากตรงที่ว่าเราเล่นแบบถ้าสมมติว่าเราต้องเล่นกับ stand-in เนาะก๊อปปี้ร่างก๊อปปี้
ใช่
เราก็ต้องจำบทเราอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ต้องเล่นให้เขาดูก่อน แล้วพอเล่นให้เขาดูเสร็จปุ๊บเราก็ต้องกลับมาเล่นเป็นตัวเองอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยมันจะซับซ้อนมันจะงงๆหน่อยอะไรเงี้ยยากเหมือนกันครับยากมากทางเทคนิค
อืม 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 ค่ะ
ถามช่องทางการ on หน่อยค่ะ ช่องทาง
ค่ะก็สำหรับ The Boy Next World Series นะคะช่องทางออกอากาศนะคะก็ทางอมรินทร์ HD TV ช่อง 34 ค่ะและสามารถดูเวอร์ชัน uncut ได้ที่ไอ
ไอชีค่ะ <laughs> ไม่ได้พูดมานานห่างกันไป
แอปพลิเคชัน ice
ใช่ไม่ได้พูดมานานขอโทษค่ะ
อีเวนต์
ค่ะก็สามารถติดตาม The Boy Next World Series นะคะคนละกาลเวลาได้ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 แล้วก็สามารถรับชมได้ทาง iQIYI หรือเว็บไซต์ iq.com ค่ะที่เดียวเท่านั้นเวลา 5 ทุ่ม 45 ทุกวันอาทิตย์ค่ะ
แล้วทางไอซีนะคะมีอะไรพิเศษให้แฟนๆไหมกับเรื่องนี้
พิเศษเสมอต้องบอกว่าจริงๆแล้วการทำงานกับบ้านมีไมวายเป็นความสบายใจในเรื่องของคุณภาพงานตั้งแต่การแบบขึ้นนิยายขึ้นบทงาน production ต่างๆอะไรเงี้ยเอาจริงๆวันนี้มาด้วยความคาดหวังประมาณนึงแต่ว่ามีไมวายก็ทำให้เกินความคาดหวังไปอีกอะไรเงี้ยครับผมซึ่งผมเชื่อว่าเป็น feedback เดียวกับแฟนๆเนาะเจอเสน่ห์ของนักแสดงที่เพิ่มมากขึ้นที่ปัจจุบันมันไม่ใช่แค่แบบเห็นได้ในงานออฟไลน์แล้วอ่ะมันเห็นได้ในเนื้อซีรีส์เห็นได้ในตัวอย่างต่างๆซึ่งผมว่ามันกลายเป็นความคาดหวังของแฟนๆก็ไม่น้อยแหละแล้วก็ปัจจุบันไม่ใช่เฉพาะแฟนๆชาวไทยแล้วที่รอโปรเจกต์นี้มันเป็นแฟนๆทั่วโลกแล้วก็ไอซีก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะแบบเป็นตัวในการส่งเสริมส่งออกคอนเทนต์นี้ให้ไปไกลที่สุดแล้วก็ทำให้แฟนๆแบบประทับใจกับซีรีส์มากที่สุดร่วมกันกับบ้านมีไม
อืม ต้องขอบคุณทาง iQIYI ด้วยค่ะเพราะว่าก็เราก็ร่วมงานกันมาโอ้โหหลายปีตลอดเลยใช่ค่ะก็อยากจะขอบคุณทาง
ตลอด <laughs> ตลอดตลอด
iQIYI มากๆแล้วก็ขอฝากมีไว้ไว้ iQIYI ด้วยค่ะ
เป็นเกียรติมากๆครับได้ทำงานกับมีไวๆอีกเรื่องนึงแล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆต้องบอกปีหน้าเรามีซีรีส์หลายเรื่องมากเลยเนาะแต่ว่าThe Boy Next World คนละกาลเวลาก็เป็นเรื่องที่เรามั่นใจที่สุดในการเปิดปีปีหน้าก็ต้องบอกว่าเป็นปีที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็เหนือความคาดหวังแน่นอนครับสำหรับการเปิดปีปีหน้า
แฟนๆรู้ว่าพอมี uncut ไอชีก็จะรอ special ที่ไอชีแบบจะจัดให้อย่างเงี้ย spoil นิดนึงได้ไหม
จริงๆให้ผู้กำกับ spoil ไหม
อืม
ซีน uncut ผมว่าไม่มันไม่ใช่แค่
อุ๊ย
สรีระต่างๆแล้วแหละมันจะเป็นซีนต่างๆที่เราจะได้เห็นกัน
ก็ตอนที่เราทำบรรยากาศรักเราว่าเรา
ครับ
เลอะแล้วนะคะแต่ว่าเรื่องนี้กว่าละกันค่ะประมาณนั้น
แล้ว
พี่แม่ฝากซีรีส์กับแฟนๆ
ค่ะก็ The Boy Next World Series นะคะคนละกาลเวลาอยากจะฝากให้ทุกคนได้ติดตามค่ะก็เป็นเรื่องแรกของ Me Mind Y ที่ได้มีการทำซีรีส์แนวแฟนตาซีนะคะก็อยากจะให้ทุกคนได้ช่วยกันติดตามให้กำลังใจพวกเราด้วยไม่ว่าจะเป็นทีมงาน Me Mind Y เองทีมงานกำกับเองแล้วก็นักแสดงทุกคนค่ะทุกคนเต็มที่แล้วก็ตั้งใจมากๆอยากให้ทุกคนได้ติดตามค่ะ